มันใหญ่ไปอะลูก มันใหญ่ไปลูก เล็กหน่อย
มา
ใต้เส้นสีแดงสิลูก เอาใหม่ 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 อืมเขาออกไปถึงสีแดง เลี้ยว สวยมากเลย เก่งจังเลย ต่อเลยลูกเร็ว เก่งจังเลย
ผมไปผมไปผมไปไปไป
อ่ะเร็ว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  เร็วเร็วเร็วอย่าขี้โม้
เอาข้างนอก ไปไป
ขี้โม้อีกแล้ว เร็วเร็วเร็วก็ไก่แล้วลูก โอ้โห เดี๋ยวคุณแม่ต้องรีบมารับพี่ทัศน์แน่เลยอ่ะ เก่งจังเลย สวยสุดๆเลย ว้าว สวยมาก เร็วลูก
ดิวใหญ่ๆขึ้นเลยก็ไปยอยักษ์คารัดเลย
เอาเร็วขี้โม้เร็วครับเร็ว โอ้ยสวยอ่ะ โอ้โห อีกสองตัวเร็ว
อันนี้สวยไหม
สวยมากเลย ชอบสุดๆเลย
ที่ที่
พี่อะไรครับ
ที่ที่ที่แบบนี้เลี้ยว
เร็ว
เลี้ยวแบบนี้ดูพี่พี่ทันเลี้ยวขึ้นก็เลี้ยว
พี่ทัศน์ขับรถเป็นแล้วเหรอ พี่ทัศน์ถึงเลี้ยวเป็นอ่ะ
เลี้ยวแบบแม่แม่ก็เลี้ยวไปทางนี้
เอาเร็วเร็วเร็วเอาเร็วไหนเลี้ยวให้ครูดูก่อนเร็วก็ไก่เลี้ยว
เลี้ยว เช้า
ก็ไก่เลี้ยวให้ครูดูก่อนเร็ว
แบบนี้เลย
เร็ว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  สองตัวเร็วคนเก่งแล้ว เดี๋ยวคุณจะรีบบอกคุณแม่เลยนะพี่ทัศน์เก่งมากเลยอ่ะ สวยมาก อีกตัวหนึ่งเร็ว last one เอาให้ถึงสีแดงนะลูก ขึ้นไปถึง โอเค good boy
ไม่สวย
ไม่สวยเหรอ แกอยากแก้ใช่ไหม อยากแก้ให้สวยใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวคุณลุงลบให้นะครับ แก้นะครับ